วันนี้ยังมีอยู่ แต่ใครรู้จะเป็นเช่นไรถ้าโลกสลายในพริบตา เมื่อยังมีลมหายใจ ก็ควรจะใช้ให้มันคุ้มค่าเพื่อวันพรุ่งนี้มันจะไม่มาอีกแล้วถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร บางทีวันนี้มันอาจเป็นโอกาสสุดท้าย พร้อมไหมเธอจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วเริ่มมันตรงนี้เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไปขอใช้ชีวิตบนความท้าทาย ถึงแม้ก้าวที่หนึ่งจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้าให้สมใจทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป ฝันที่มีอยู่ อาจจะดูมันแสนไกลเกินไปไม่กล้าบอกใจให้ทำสักที แสนไกลเพียงไหน ไม่ไกลกว่าเท้าของเราอยู่ดีไม่มีพรุ่งนี้ให้อ้างต่อไปอีกแล้ว ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร บางทีวันนี้มันอาจเป็นโอกาสสุดท้าย พร้อมไหมเธอจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วเริ่มมันตรงนี้เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไปขอใช้ชีวิตบนความท้าทาย ถึงแม้ก้าวที่หนึ่งจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้าให้สมใจทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป เมื่อวันเวลาเดินผ่านไปเราจะเสียดายโอกาสนั้นวันคืนที่เราปล่อยให้มันผ่านไปให้มันลอยลับไปในวันนี้ เราเป็นคนเลือกเอง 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 เย้ ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร บางทีวันนี้มันอาจเป็นโอกาสสุดท้าย พร้อมไหมเธอจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วเริ่มมันตรงนี้เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไปขอใช้ชีวิตบนความท้าทาย ถึงแม้ทางที่หนึ่งจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้าให้สมใจทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไปทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป พร้อมไหมถ้าจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วเริ่มมันตรงนี้ เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไป ขอใช้ชีวิตบนความท้าทาย ถึงแม้ก้าวที่หนึ่งจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้าให้สมใจ ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป